สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกคนบ้านบ้าน channel และท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่นะครับ ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อชมคลิปใหม่ๆที่มีสาระประโยชน์มากมายจากผมคนบ้านบ้าน channel ด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมจะมารีวิวแนะนำวิธีการต่อใบขับขี่ออนไลน์ โดยที่ไม่ต้องจองคิวปี 2566 นะครับ ล่าสุดนะครับขนส่งได้ประกาศให้ผู้ที่ต้องการต่อใบขับขี่ออนไลน์ แต่ไม่สามารถจองคิวได้ สามารถ walk in เข้าไปต่อใบขับขี่ได้เลย โดยที่ไม่ต้องจองคิวนะครับ โดยขนส่งนะครับจะให้บริการผู้ที่จองคิวผ่านแอป DLT Smart Q เป็นลำดับแรกนะครับ ลำดับต่อไปจะให้บริการผู้ที่ไม่สามารถจองคิวได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาทำความรู้จักใบขับขี่ส่วนบุคคลกันก่อนนะครับว่ามีกี่แบบ ใบขับขี่ส่วนบุคคลจะมีอยู่ 2 แบบด้วยกันนะครับ แบบที่ 1 ใบขับขี่ชนิดชั่วคราว 2 ปี หมายถึงเมื่อเราทำใบขับขี่ใหม่ เราจะได้แบบชั่วคราว 2 ปี เมื่อหมดอายุ 2 ปี เราต้องไปต่อเป็น 5 ปี หรือเรียกกันสั้นๆว่าต่อจาก 2 ปีเป็น 5 ปีนั่นเองนะครับ แบบที่ 2 ใบขับขี่ 5 ปี หมายถึงเมื่อต่อใบขับขี่ชั่วคราว 2 ปี เราจะได้เป็น 5 ปี เมื่อหมดอายุ 5 ปี เราต้องไปต่อเป็น 5 ปี หรือเรียกกันสั้นๆว่า 5 ปีเป็น 5 ปีนั่นเองนะครับ การต่อใบขับขี่ทั้ง 2 แบบนี้นะครับ แตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ เมื่อเราเข้าใจใบขับขี่ส่วนบุคคลแบบต่างๆ แล้วต่อมานะครับ จะเป็นการต่อใบขับขี่ออนไลน์ โดยที่ว่าไม่ต้องจองคิวนะครับ ให้ท่านทำตามดังนี้นะครับ ผมจะเริ่มแบบที่ 1 นะครับ ใบขับขี่ชนิดชั่วคราว 2 ปีสำหรับท่านที่ถือใบขับขี่ชนิดชั่วคราว 2 ปี ขาดไม่เกิน 1 ปี สามารถ walk in เข้าไปต่อใบขับขี่ที่ขนส่งได้เลยนะครับ ขาดเกิน 1 ปี แต่ไม่เกิน 3 ปี ต้องอบรม 5 ชั่วโมงที่ขนส่ง หรือที่โรงเรียนสอนขับรถ สอบข้อเขียนที่ขนส่งนะครับ ขาดเกิน 3 ปีต้องอบรม 5 ชั่วโมงที่ขนส่ง หรือที่โรงเรียนสอนขับรถ สอบข้อเขียนใหม่ และสอบภาคปฏิบัตินะครับ เอกสารที่ต้องใช้ในการต่อใบขับขี่ชนิดชั่วคราว 2 ปีนะครับ 1. บัตรประจำตัวประชาชน 2. ใบขับขี่เก่า 3. ใบรับรองแพทย์ออกให้ไม่เกิน 1 เดือนนะครับ 4. หนังสือรับรองจากโรงเรียนสอนขับรถ 5 ชั่วโมง ถ้าอบรมที่ขนส่งไม่ต้องใช้นะครับ ในกรณีขาดเกิน 1 ปี สิ่งที่เราจะต้องทำในวันไปขนส่งนะครับ กรณีขาดไม่เกิน 1 ปี 1. ตรวจสอบเอกสารถูกต้องที่ประชาสัมพันธ์ 2. ตรวจสอบสมรรถภาพร่างกาย ทดสอบสายตาทางกว้าง ทดสอบสายตาทางลึก ทดสอบสายตาบอดสี ทดสอบตอบสนองทางเท้า 3. ถ่ายรูปและออกใบขับขี่ใหม่นะครับ ในกรณีขาดเกิน 1 ปีแต่ไม่เกิน 3 ปี 1. ตรวจสอบเอกสารถูกต้องที่ประชาสัมพันธ์ 2. ตรวจสอบสมรรถภาพร่างกาย ทดสอบสายตาทางกว้าง ทดสอบสายตาทางลึก ทดสอบสายตาบอดสี ทดสอบตอบสนองทางเท้า 3. อบรม 5 ชั่วโมงที่ขนส่ง ถ้ามีใบรับรองจากโรงเรียนสอนขับรถยกเว้นขั้นตอนนี้นะครับ 4. สอบข้อเขียน 50 ข้อ ต้องทำให้ได้ 45 ข้อ 5. ถ่ายรูปและออกใบขับขี่ใหม่ ในกรณีขาดเกิน 3 ปี 1. ตรวจสอบเอกสารถูกต้องที่ประชาสัมพันธ์ 2. ตรวจสอบสมรรถภาพร่างกาย ทดสอบสายตาทางกว้าง ทดสอบสายตาทางลึก ทดสอบสายตาบอดสี ทดสอบตอบสนองทางเท้า 3. อบรม 5 ชั่วโมงที่ขนส่ง ถ้ามีใบอบรมจากโรงเรียนสอนขับรถ ยกเว้นขั้นตอนนี้นะครับ 4. สอบข้อเขียน 50 ข้อ ต้องทำให้ได้ 45 ข้อ 5. สอบภาคปฏิบัติ 6. ถ่ายรูปและออกใบขับขี่ใหม่นะครับ ค่าธรรมเนียมนะครับ รถจักรยานยนต์ 255 บาท รถยนต์ 505 บาทนะครับสำหรับต่อใบขับขี่ชั่วคราว 2 ปีนะครับ สามารถต่อล่วงหน้าได้เมื่อถือใบขับขี่ชั่วคราว 2 ปี ครบ 1 ปีนะครับ ไม่สามารถอบรมออนไลน์ผ่านระบบ e-learning ได้นะครับ แบบที่ 2 นะครับ ต่อใบขับขี่ 5 ปีเป็น 5 ปีสำหรับผู้ที่ถือใบขับขี่แบบ 5 ปีเป็น 5 ปี ขาดไม่เกิน 1 ปี อบรมออนไลน์ผ่านระบบ e-learning 1 ชั่วโมงนะครับ ขาดเกิน 1 ปีแต่ไม่เกิน 3 ปี ต้องอบรมออนไลน์ผ่านระบบ e-learning 2 ชั่วโมง สอบข้อเขียนใหม่ ขาดเกิน 3 ปี อบรมออนไลน์ผ่านระบบ e-learning 2 ชั่วโมง สอบข้อเขียนใหม่ และสอบภาคปฏิบัตินะครับ เอกสารที่ต้องใช้ในวันที่เราไปขนส่งนะครับ 1. บัตรประจำตัวประชาชน 2. ใบขับขี่เก่า 3. ใบรับรองแพทย์ออกให้ไม่เกิน 1 เดือนนะครับ 4. หลักฐานอบรมออนไลน์ผ่านระบบ e-learning 1 หรือ 2 ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับใบขับขี่ว่าขาดเกินกำหนดหรือไม่นะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำในวันไปขนส่งนะครับ กรณีขาดไม่เกิน 1 ปีต้องอบรมออนไลน์ 1 ชั่วโมงผ่านระบบ e-learning มาก่อนนะครับ 1. ตรวจสอบเอกสารถูกต้องที่ประชาสัมพันธ์ 2. ตรวจสอบสมรรถภาพร่างกาย ทดสอบสายตาทางกว้าง ทดสอบสายตาทางลึก ทดสอบสายตาบอดสี ทดสอบตอบสนองทางเท้า 3. ถ่ายรูปและออกใบขับขี่ใหม่นะครับ กรณีขาดเกิน 1 ปีแต่ไม่เกิน 3 ปี ต้องอบรมออนไลน์ 2 ชั่วโมงผ่านระบบ e-learning มาก่อนนะครับ 1. ตรวจสอบเอกสารถูกต้องที่ประชาสัมพันธ์ 2. ตรวจสอบสมรรถภาพร่างกาย ทดสอบสายตาทางกว้าง ทดสอบสายตาทางลึก ทดสอบสายตาบอดสี ทดสอบตอบสนองทางเท้า 3. สอบข้อเขียนใหม่ 50 ข้อต้องทำให้ได้ 45 ข้อนะครับ 4. ถ่ายรูปและออกใบขับขี่ใหม่นะครับ ในกรณีขาดเกิน 3 ปีต้องอบรมออนไลน์ 2 ชั่วโมงผ่านระบบ e-learning มาก่อนนะครับ 1. ตรวจสอบเอกสารถูกต้องที่ประชาสัมพันธ์ 2. ตรวจสอบสมรรถภาพร่างกาย ทดสอบสายตาทางกว้าง ทดสอบสายตาทางลึก ทดสอบสายตาบอดสี ทดสอบตอบสนองทางเท้า 3. สอบข้อเขียนใหม่ 50 ข้อต้องทำให้ได้ 45 ข้อ 4. สอบภาคปฏิบัติ 5. ถ่ายรูปและออกใบขับขี่ใหม่นะครับ ค่าธรรมเนียมนะครับ รถจักรยานยนต์ 255 บาท รถยนต์ 505 บาทนะครับ ต่อใบขับขี่จาก 5 ปีเป็น 5 ปี สามารถต่อล่วงหน้าได้ 6 เดือนนะครับ สำหรับวิธีการอบรมออนไลน์ผ่านระบบ e-learning ในกรณีต่อใบขับขี่ 5 ปีเป็น 5 ปีนะครับ ผมจะขอยกตัวอย่าง ต่อใบขับขี่ 5 ปีเป็น 5 ปีขาดไม่เกิน 1 ปีนะครับ อบรมออนไลน์ผ่านระบบ e-learning 1 ชั่วโมงนะครับ ให้ท่านนะครับเข้าเว็บไซต์ www.dlt-elearning.com หากท่านยังไม่เคยลงทะเบียนให้กดลงทะเบียนใหม่ได้เลยนะครับ เมื่อลงทะเบียนเสร็จแล้วให้เข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ จากนั้นให้เลือกหลักสูตรที่สมัครไว้แล้ว กรณีที่เราลงทะเบียนและเคยอบรมมาก่อน หรือสมัครหลักสูตรอื่นๆ ในกรณีที่เราเพิ่งเคยลงทะเบียน เลือกอบรมต่อใบอนุญาต รถส่วนบุคคล รถขนส่ง รถสาธารณะ กดสมัครอบรมได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับให้เราเลือกใบขับขี่ที่เราต้องการจะอบรม หากใบขับขี่ของเราขาดไม่เกิน 1 ปี ให้เลือกอบรม 1 ชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าขาดเกิน 1 ปี ให้เลือกขาดเกิน 1 ปีนะครับ ตามรูปภาพนี้เลยนะครับ แต่ผมขอยกตัวอย่างเลือกอบรมออนไลน์ 1 ชั่วโมงสำหรับใบขับขี่ที่ขาดไม่เกิน 1 ปีนะครับ กดสมัครอบรมได้เลย กดเลือกดำเนินการต่อ หลังจากนั้นนะครับให้เราดูคลิปวิดีโอนะครับ ความยาว 1 ชั่วโมง ดูให้จบนะครับ ระหว่างการดูคลิปวิดีโอจะมีคำถามให้เราตอบนะครับ ให้เราตอบภายใน 3 นาทีนะครับ อย่าทิ้งหน้าจอไปไหนนะครับ เพราะว่าขนส่งเขาป้องกันไม่ให้เราทิ้งหน้าจอ ให้เราดูคลิปวิดีโอให้จบนะครับ เมื่อเราอบรมครบ 1 ชั่วโมงแล้วนะครับ ตอบคำถามภายใน 3 นาทีเรียบร้อยแล้วนะครับ จะมีเครื่องหมายถูกต้องนะครับ ในส่วนที่1ถึง4ก็นั่นหมายความว่าเราได้อบรมออนไลน์เสร็จสมบูรณ์นะครับ จะมีปุ่มสีเหลืองให้เรากดขอหลักฐานที่เขียนไว้ว่า หลักฐานการผ่านอบรม เมื่อเราขอหลักฐานอบรมครั้งแรกนะครับ จะมีคำถามทบทวนนะครับ การอบรม 4 ข้อนะครับ ให้เราตอบให้ได้นะครับ เมื่อเราตอบคำถามถูกต้องทุกอย่างนะครับ หลักฐานก็จะปรากฏขึ้นมานะครับ ให้เราเซฟหลักฐานหรือว่าแคปหน้าจอเอาไว้ก็ได้นะครับ เพื่อที่จะเอาไปเป็นหลักฐานติดต่อที่กรมการขนส่งทางบกนะครับ เมื่อเราอบรมออนไลน์ และมีหลักฐานเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ไปติดต่อที่กรมการขนส่งทางบกได้เลยนะครับ ส่วนเอกสารในการต่อใบขับขี่ 5 ปีเป็น 5 ปีนะครับ ผมได้อธิบายไว้ข้างต้นแล้วนะครับ ก็เสร็จกระบวนการในการต่อใบขับขี่ชนิดชั่วคราว 2 ปีและ 5 ปีนะครับ ง่ายๆ เพียงไม่กี่ขั้นตอนนะครับ โดยที่ว่าเราไม่ต้องจองคิวอีกต่อไป เพียงเราอบรมออนไลน์ผ่านระบบ e-learning เท่านั้นเองนะครับสำหรับท่านที่มีคำถามก็กดคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบคอมเมนต์ให้นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อชมคลิปใหม่ๆที่มีสาระประโยชน์มากมาย จากผมคนบ้านบ้าน channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ